เอ้ยขอขอไม้หน่อย ขอไม้ โอเค สัมภาษณ์พี่
ครับชื่อพี่เหว่งครับมึงไม่บังหน้าไปเลยวะมึงไม่บังหน้าไปเลยวะ
พี่เวงพี่เวงมองกล้องหน่อยพี่พี่พี่มองกล้องหน่อยนะครับอ่ะพี่ เฮ้ยหมายถึงปะ
ถึงขอนิดนึง
ฝากไว้ด้วยนะครับ มันจะทิ่มหน้าผมไหมเนี่ย มันจะทิ่มหน้าผมไหมเนี่ย เดี๋ยวจะออกเดือนพฤศจิกาวันที่วันที่หกนะครับ ติดตามด้วยนะครับ
มีอะไรฝากบอก เอฟ ซี ไหมครับวันนี้ บอกว่าแบบฝากแบบว่า เอฟ ซี แบบว่าฝากไปดูในช่อง YouTube ของพี่ด้วยนะอะไรเงี้ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมก้องละเมอนิวรีพอร์ตนะครับวันนี้ครับเราจะมาสาวสัมภาษณ์ดาราทุกท่านนะครับว่าการที่การที่จะว่าเป็น เดี๋ยวไมค์มึงจะโด่งไปไหนนะเดี๋ยวก่อนมึงจำดีๆดิมันย้อยนะครับก็เราจะมาสอบสัมภาษณ์ดาราว่าการใช้ชีวิตในการไลฟ์สไตล์แต่ละวันยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไม่มึงนิ่งๆหน่อยดิเชี่ยไมค์มันจะชนปากกันน่ะไปดูกันครับว่าเขาจะมี reaction ยังไงถ้าเราเอาไม้ยาวๆนี่มาจ่อปากเขาเนี่ย โอเคไปไปดูกัน ไม่ต้องทางการมากนะพี่นะว่า
ทางการไม่เป็น
เอาธรรมดาผมเป็นคนที่แบบชิวๆพี่เอ้ยขอขอไม้หน่อย ขอไม้ โอเค สัมภาษณ์พี่ช่วงนี้เป็นช่วงไอ้นี่พี่ต้องดูแลตัวเองเลยเรื่องโควิด แล้วต้องห่างใช้ระยะห่างในการสัมภาษณ์นิดนึงครับพี่
ครับชื่อพี่เหว่งครับมึงไม่บังหน้าไปเลยวะมึงไม่บังหน้าไปเลยวะบังหน้าไปเลยบังหน้าไปเลยถ้ามึงมาขนาดนี้แล้วมึงอะ
พี่ครับไอการดูแลเส้นผมของตัวเองเนี่ยครับพี่พี่พี่รู้ตัวเองว่าเรื่องเส้นผมพี่เนี่ยแบบว่าเส้นผมน้อยครับเมื่อเมื่อเมื่อตอนไหนอะพี่
ตอนยี่สิบเอ็ด
อายุยี่สิบเอ็ดเหรอครับแล้วพี่เริ่มดูแลตัวเองยังไงอะพี่
เดี๋ยวพี่เวงพี่เวงมองกล้องหน่อยพี่พี่พี่มองกล้องหน่อยนะครับอ่ะพี่ เฮ้ยหมายถึงปะ
ถึงขอนิดนึง พี่เบ่งนี่
กิจกรรมเอ้ย
นะครับเข้ามาหาดรออนบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
บ่อยมากนะครับพี่ส่วนส่วนใหญ่จะเข้ามาทำอะไรบ้าง
ก็บ่อยครับ ตามตามนัดตามนัดของหมอมาใส่วิตามินปลูกผมเสร็จแล้วใส่วิตามิน
อ๋อ เฮ้ยเอาสูงสูงนิดนึงสูงสูงนิดนึงสูงสูงนิดนึง
ไอ้คำถาม พี่เบงครับฝากช่องหรืออะไรได้ไหมครับ
ฝากช่องหน่อย
ฝากช่องเทพลีลากับ Little Monster ตรงนี้มึงห้ามตัดนะเว้ย จับไมค์มานานแล้วห้ามตัดนะเว้ย
ได้พี่ได้พี่โอเคนะ
อ่ะ
พี่ <laughs> เดี๋ยวว่าช่วงนี้มันช่วงระยะแบบห่างๆกันหน่อยฮะใช่โควิดใช่พี่ช่วงโควิดอะไรเงี้ย
สวัสดีครับผมบี้ เดอะสกาครับผม สวัสดีครับบี้ เดอะสกาครับ
พี่ผมสอบถามหน่อยเอ่อเส้นผมตัวเองที่พี่รู้เนี่ยว่ามันเหลือน้อยเต็มทีแล้วมันเหลือน้อยเต็มทีแล้วพี่ถึงจะมาพบนัดกับดรอเนี่ยเมื่อไหร่พี่
แบบนี้มึงก็นิ่งๆหน่อยสิ
ไม่ไม่ขาสั้นมันมันยาวไปอ่ะ
นิ่งๆนิ่งๆอยู่ไกลๆหน่อยยื่นยื่นให้ตรงปากพี่บี้หน่อย ยื่นให้ตรงปากหน่อยครับผมอ่าโอเคโอเคอ่ะต่อต่อ
ครับหลังจากที่ผลตอบรับเป็นการทำเส้นผมกับดรอเลยครับพี่
โอ้ยขึ้นขึ้นดีครับผมขึ้นขึ้นเต็มเต็ม steam
หมายถึงเส้นผมใช่ไหมฮะ
กูที่ของขึ้นแล้วเนี่ยกูที่ของขึ้นแล้วเนี่ย
ตอนนี้พบกับผมก้องละเมอ New Report นะครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ไต้ฝุ่นนะครับผมพี่ไต้ฝุ่นครับฝากผลงานอะไรได้ไหมครับพี่ไต้ตอนนี้
ก่อนจะฝากผลงานผมฝากขาไมค์ก่อนได้ไหมเนี่ยฝากขาไมค์ก่อนได้ไหมเนี่ยก็ตอนนี้นะครับก็มีหนังนะครับที่กำลังถ่ายอยู่กับผม อยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ฝากฝากเป็นช่อง ไอ จี ก่อนดีกว่าครับผม T Y P H O N dot K N C H T นะครับไต้ฝุ่น dot กนกฉัตรนะครับ
ฝากบอกอะไร เอฟ ซี กับพี่ไต้ฝุ่นหน่อยไหมฮะ
ก็ฝากติดตามครับฝากติดตามกันหน่อยนะครับผมตอนนี้ผมเมาหัวมากเลย
ขอบคุณมากครับพี่ไต้ฝุ่นครับผมขอบคุณมากฮะ
ฮะอ๋อได้ได้ได้
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้พบกับผมก้องละเมอ New Report นะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อครีมมี่ค่ะพลพัฒน์อิสระวงศ์ค่ะ ก็ แนะนำผลงาน
เอาใจครับแนะนำผลงานเลยฮะ ยังไงฝากบอก เอฟ ซี อะไรหน่อยไหมครับ เอฟ ซี เหรอว่า
เอฟ ซี ละเมอหน่อยนะคะว่าฝากติดตามช่องละเมอแล้วก็ฝากติดตามครีมมี่ด้วยนะคะ ครีมมี่ก็ทางอินสตาแกรมครีมมี่ชิลลี่เลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับพบกับผมก้องละเมอ New Report นะครับวันนี้เราอยู่กับน้องสามคนจะมาถามน้องๆว่าวัยรุ่นสมัยนี้ เขามีการ ชอบในการเต้นแบบไหนกันบ้างแนวฮิปฮอปหรือแรปเปอร์หรืออะไรต่างๆเรามาถามน้องๆครับน้องครับมีคือคือน้องมีความคิดเห็นในการเต้นกับวัยรุ่นไทย
รู้สึกว่าเอ่อการเต้นในประเทศไทยนะครับเด็กไทยได้รับ ได้รับการยอมรับมากขึ้นในผู้ใหญ่นะครับก็เลยเป็นที่นิยมของโลกมากขึ้นนะครับ จึงเปิดโลกไปแข่งต่างประเทศนะฮะ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ถ้าเราเป็นแบบกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี้ยแล้วเราอยากให้บอกว่าวัยรุ่น น้องน้องเดี๋ยวตามไมค์หน่อยน้องน้องตามไมค์นะครับน้องเดี๋ยวไมค์ไม่ยินนะ
เราเต้นด้วยความ
ความชอบ
ใช่ความชอบครับผมเราต้องออกมาจาก inner แล้วก็อยู่ที่อยู่ที่ว่าเราเนี่ย
ไอ้ก้องไอ้ มึงทำร้ายน้องอ่ะ
โทษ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 เดียวสวัสดีครับผมก้องละเมอ New Report นะครับก็วันนี้เราจะมาสอบถามว่าพี่เต๋าเจอาทิบอยนะครับผมว่าพี่เต๋าเจอาทิบอยนะครับผม ฝากผลงานหน่อยครับพี่
ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับมันจะทิ่มหน้าผมไหมเนี่ยมันจะทิ่มหน้าผมไหมเนี่ย อัลบั้มครับอัลบั้มใหม่ล่าสุดของผมนะครับเดี๋ยวจะออกเดือนพฤศจิกาวันที่วันที่หกนะครับติดตามด้วยนะครับ
เห็นว่าพี่เต๋านี่ทำช่อง YouTube ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
พี่ฝากช่อง YouTube หน่อยฮะ
search ใน YouTube ว่า UrboyTJ นะครับเจอแน่นอน
มีอะไรฝากบอก เอฟ ซี ไหมครับวันนี้ บอกว่าแบบฝากแบบว่า เอฟ ซี แบบว่าฝากไปดูในช่อง YouTube ของพี่ด้วยนะอะไรเงี้ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
ขอบคุณมากครับพี่
ครับขอบคุณมากนะพี่ เอ้ยขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
โอเคหนึ่งสองโอเค
ขอบคุณมากครับ คือเราถึงขั้นที่จะแกล้งดาราแล้วผมก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะแล้วอยากให้เราไปแกล้งเอาแบบว่าจัสตินบีเบอร์หรือว่าแบล็คพิงค์ไอ้เหี้ยคนโดนแฟนคลับเล่น ก็สามารถคอมเมนต์มาครับผม